นี่คือเทคนิคน้องปาโต้นะครับอาจารย์หกสิบห้านะคะ
เอา เดี๋ยวขอดูขอดูใหม่ขอดูใหม่ ทำอะไรครับจาน
ระหว่างอัดคลิปครับกดกดอเดอร์กดอเดอร์เรามาดูว่าผมจะใช้เวลาในการเทรดกี่นาทีนะครับ ทำงานไปเทรดไปครับทุกคน
<laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับจานบอกเห็นอะไรเห็นจอมาสะท้อนข้างหลังเอ้ยมันใช่มันใช่
ใช่ เอ้ยปิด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  ลงมาอีก
เออ
โอ้ กดผิด โอ้โห เนี่ยทุกคนดู
ลงบวก
ติดลบหกเหรียญกดผิด โอ้
บวกแล้วด้วย
โอ้บวกอย่างเยอะ
เอ้ยบวกแล้วด้วยลงแล้ว
โอ้โหอะไรเนี่ยนี่คือเทคนิคน้องปาโต้นะครับ โอ้โหเป็นไงจากติดลบหกเหรียญบวกเก้าแล้ว
ไม่โหย
เชื่อ เทคนิคน้องปาโต้นะครับ
เทคนิคจานปาโต้ครับ
จานโต้จานโต้
จานโต้จานโต้
จานโต้จัดให้โหเซ็งเลยเมื่อกี้เงินบวกโคตรเยอะ
โอ้
กดผิด อาจารย์หกสิบห้านะคะ
เอา เดี๋ยวขอดูขอดูใหม่ขอดูใหม่ แล้วแล้วเขาก็กลับมาได้นะครับ
จากติดลบหกเหรียญนะครับตลกว่ะ
โอ้ยจังหวะเมื่อกี้จานกดไม่ผิดแต่บวกไปเป็นร้อยแล้ว
เออ โอ้โหตายตายตาย
พอพอพอฮะพออัดก่อนอัดก่อนอัดก่อนเดี๋ยวคลิปไม่จบพอดี
ครับพอพอพอ อ่าเดี๋ยวทำงานทำงานต่อ
ทำงานก่อนทำงานก่อนโอเคครับ